อี พี นี้เราอยู่กันที่ซอยวิภาวดีรังสิต สอง กับร้าน ider Barber เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีบริการตัดผมแบบ full service ตัดสระโกนครบจบในที่เดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรู้จักช่างกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมช่างทอส ider Barber ครับ วันนี้จะมาตัดผมทรง taper fade เดี๋ยวไปดูกัน
ช่างทอสจะคลายเส้นผมออกก่อน เก็บรายละเอียดลายผม จากนั้นขึ้นกรอบทรงเพื่อสร้าง guideline ที่ต้องการจะ fade จากนั้นไล่ระดับ fade ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ถึงสอง ครับ ในส่วนของด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ในส่วนด้านหน้าจะไถเสยเพื่อเก็บทรง ในส่วนของงานไกลนะครับผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับผมลดความหนาของเส้นผมนั่นเองนะครับ ใช้กันขอบตกแต่งผมด้านหน้าให้เข้ามุม ใช้เบบี้ดอโคนะครับผมจัดแต่งทรงผมบอกเลยว่างานนี้ละเอียดสุดๆ เน้นย้ำความ full service เข้าไปอีกด้วยการสระผมให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาใช้บริการ ขั้นตอนต่อไปคือการโกนหนวด บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ ด้วยการใช้ชุด BarberBrain Silver Blade ที่มีทั้ง Pre Shave Shaving Cream และ After Shave เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก่อนการโกนหนวดและหลังโกน เพื่อการโกนที่เรียบเนียนและลดการระคายเคืองครับ ปิดท้ายไปแบบเท่ๆด้วยการใช้จับลอนของ BarberBrain Haris Curl Control ช่วยเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมอ่อนนุ่มลอนชัดเจนขึ้นไม่แข็งกระด้างนั่นเองนะครับทางร้านเน้นจองคิวเป็นหลักใครที่กำลังมองหาร้านบริการแบบ full service ดีๆ แบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ครั้งหน้าพวกเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain by Me Dorco L Angel.